นาโนตัดก่อนโกคุโตะไม่ตัด สังเกตแสง แวบเดียวและกันดูดตัดทั้งคู่ นี่ก็คือเครื่องมือที่ปรับปรุงมาจากตอนที่แล้ว ก็คือตอน IDEA หนึ่งเจ็ดเก้า ตัวทดสอบระบบสายดิน ในตอนที่แล้วสายลายจะต่อตรงเลย ไม่ได้ผ่านสวิตช์ แต่ตอนนี้ปรับปรุงให้มีสวิตช์เพื่อที่จะดูแสงเพื่อทดสอบเบรกเกอร์กันดูดว่าตัดเร็วแค่ไหน จะมีแสงวาบนานแค่ไหน และสว่างแค่ไหน เพื่อดูว่าเราจะเจ็บแค่ไหนนั่นเอง สายสีน้ำตาลนี้ก็คือสายลายหรือสายที่มีไฟ ก็ให้ต่อเข้าที่ขั้วลายหรือขั้ว L จะมีสัญลักษณ์บอกที่ตรงนี้ว่า L ส่วนสายสีเขียวก็คือสายดิน ก็ให้ต่อเข้าที่ขั้วดินหรือขั้วกราวตรงนี้ สาย neutral หรือสายที่ไม่มีไฟเราจะไม่ต่อ สายลายมาผ่านสวิตช์แบบนี้ แล้วก็มาเข้าที่หลอดไฟ หลอดไฟก็ต้องใช้ตั้งแต่ ห้า วัตต์ขึ้นไป เพราะว่า ห้า วัตต์จะมีกระแสอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ดสอง มิลลิแอมป์ซึ่งมันจะริมเกินไป อาจทำให้เบรกเกอร์กันดูดไม่ตัด ส่วนหลอดนี้ก็จะเป็นหลอดเขาจะระบุมาแบบกว้างๆว่า สาม วัตต์ถึง ห้า วัตต์ แต่ผมมาวัดแล้วมันเป็น สิบ วัตต์ สิบ วัตต์นี่ก็จะมีกระแสอยู่ที่ สี่สิบห้า มิลลิแอมป์ซึ่งเพียงพอที่จะทำให้เบรกเกอร์กันดูดทริปลงมาได้ จะทำการทดสอบเบรกเกอร์ สาม ตัว ตัวนี้จะตัดที่ สามสิบ มิลลิแอมป์ peak สามสิบ มิลลิแอมป์ peak ก็เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง มิลลิแอมป์ความเร็วในการตัดน้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีก็เท่ากับ หนึ่งส่วนสิบ ของวินาที ส่วนตัวที่สองนี้จะตัดที่ สิบห้า มิลลิแอมป์ peak หรือ สิบจุดหกศูนย์ห้า มิลลิแอมป์ความเร็วในการตัดไม่ได้ระบุไว้ ผมเดาว่าน่าจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีเหมือนกัน หรือ หนึ่งในสิบ ของวินาที ส่วนตัวที่สามจะตัดที่ สามสิบ มิลลิแอมป์ peak ความเร็วในการตัดน้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที ก็คือ หนึ่งในสิบ ของวินาที ทั้งสามตัวนี้จะตัดที่น้อยกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที หลอดนี้ก็จะเปรียบเหมือนคนโดนไฟดูดจริงๆ ก็จะดูว่าเวลาโดนไฟดูด ไฟจะวิ่งผ่านเข้าร่างกายคน แสงแรงหรือไม่ และแสงจะอยู่นานหรือไม่ ถ้าแสงแรงและอยู่นานคนก็จะเจ็บปวดมาก ถ้าแวบเดียวแล้วแสงเบาก็จะรู้สึกนิดเดียวหรืออาจไม่รู้สึก ผมจะทดสอบยี่ห้อชิวลินก่อน เมื่อผมกดสวิตช์สายไฟจะวิ่งเข้าคน แล้วก็ไปลงดินที่เต้ารับ ดูแสง แวบเดียว ลองดูใหม่สังเกตแสง ตัวบนตัด แต่ตัวล่างไม่ตัด เอาใหม่ ตัดหมด ดูอีกครั้ง สังเกตแสง แป๊บเดียว แล้วก็เบรกเกอร์กันดูดทั้งสองตัวก็ตัด ตอนนั้นผมจะลองโกคุโตะกับนาโน ดูแสง ดูเบรกเกอร์ตัดพร้อมกันหรือไม่ โกกุโตะตัดก่อนนาโนไม่ตัดแต่บางครั้งนาโนตัดก่อนโกกุโตะไม่ตัดสังเกตแสง แวบเดียวและกันดูดตัดทั้งคู่ลองใหม่ ไฟดูด แวบเดียวตัดคู่ อีกครั้ง แวบเดียวตัดคู่สังเกตแสงจะติดไม่สว่างจ้าและการตัดก็รวดเร็วก็คือหนึ่งในสิบของวินาที ทำให้คนที่โดนไฟดูดนี้ไม่เสียชีวิตครับและจะรู้สึกถึงไฟดูดเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่การใช้งานกับเครื่องทำน้ำอุ่นผมแนะนำให้ใช้เป็นขนาดสิบห้ามิลลิแอมป์ peak เพราะว่าถ้ากระแสมันรั่วมาถึงสิบห้ามิลลิแอมป์ peak ตัวนี้ก็จะตัดส่วนสองตัวนี้เป็นสามสิบมิลลิแอมป์ peak ก็จะไม่ตัดลองใหม่ ตัวกันดูดตัวบนตัดก่อนแล้ว ส่วนตัวกันดูดตัวล่างไม่ตัดเพราะอะไรน่าจะเกิดจากการที่มันตัดที่เวลาหนึ่งส่วนสิบของวินาทีเหมือนกันดังนั้นจึงทำให้มันมีโอกาสที่ตัวใดตัวหนึ่งจะตัดก่อนได้ตัวนี้สิบห้ามิลลิแอมป์ peak ตัวนี้สามสิบมิลลิแอมป์ peak มันตัดก่อนได้อย่างไร ก็น่าจะเกิดจากจังหวะที่กระแสมันพุ่งพรวดขึ้นไปนั้นน่ะช่วงห่างสิบห้ามิลลิแอมป์กับสามสิบมิลลิแอมป์มันแทบจะชิดติดกันจึงน่าจะไม่มีผลต่อการตัดเร็วหรือตัดช้ากว่าครับเพราะกระแสมันจะพุ่งขึ้นไปอย่างรวดเร็วมากครับ